สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ อัปเดตหน่อยสิ อัปเดตวันที่เราใช้มะพร้าวสับ กับดิน วัสดุปลูกสองอย่างเท่านั้นนะ อุ๊ย <laughs> แหมจะถ่ายทำนะ จะถ่ายทำคลิปได้ลำบากนะเมื่อกี้ไปยืนตรงนู้นน่ะ <laughs> ยืนอยู่นั่นแหละถ่ายลงมา นี่เดี๋ยวเราจะบอกว่า จริงๆอ่ะโรยไปเยอะแล้วก็ขึ้นมาเยอะพอสมควรนะ แต่ทีนี้ ปัญหาของเราคือหอยทาก คนที่ปลูกผักสวนครัวแบบปลอดสารศัตรูพืชค่อนข้างที่จะ ชอบ เพราะว่ามันไม่มีสารเคมีไม่มีสารพิษไม่มีอะไรที่มันจะมาทำให้เขาหนีเขาเหม็นเขาตาย เพราะฉะนั้นผักสวนครัวของพวกเราเนี่ยนะ ที่เป็นแบบเกษตรอินทรีย์เกษตรปลอดสารเนี่ยมันจะหอมหวานอร่อยอุ้ยน่ามาจัดปาร์ตี้เนี่ยดูดิ จริงๆขึ้นมาตั้งเยอะเหลือแค่นี้แหละ เราโรยคะน้า ไป ที่ทดสอบว่า ใช้ดินกับมะพร้าวสับสองอย่างนะ ก็โอเคอยู่ ก็ขึ้นนะแต่ทีนี้ว่ามะพร้าวสับกับดินนะถ้าไม่มีธาตุอาหารอะไรเราก็ต้อง ใส่พวกน้ำหมักปุ๋ยของเราที่มีนะ เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยน้ำหมักต่างๆเอาไว้ ใช้ รดราดเขา3 วันครั้ง7 วันครั้งผสมกับ เนี่ยอย่างเงี้ยใส่น้ำ ในกระมัง ประมาณนี้ 30-40 ลิตร แล้วก็ตักนี่ น้ำหมักกากถั่วใช้ไปเยอะแล้ว <laughs> ใช้ไปเยอะแล้ว พร่องละ นะแล้วก็ตักแค่เนี้ย นี่ ผสมอย่างนี้ เนี่ย คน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 แล้วก็รดราด กากถั่วเหลืองมีเปลือกไอ้นี่ด้วยเปลือกกล้วยของน้องดวงรัตน์ที่ให้มาตลาดอัยราไปอุดหนุนได้นะจ๊ะ นี่เราก็ตักรดราดไป ตะไคร้ เนี่ยแล้วก็ตักใส่ไปเนี่ยเราเพิ่งทำด้วยแหละแล้วเราไม่ได้อัดคลิปเลยต้องมาทำใหม่แล้ว แล้วเถอะ อ่ะหอมหอม เอ้ยหอมดอก กระถิน รวยระรินเคล้ากลิ่นกอง ฟาง เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมเท้ายานางมองเห็นบัว สลาง ลอยปริมริมบึง เพราะละแซ่ อยากจะพอละเลิก ทำคลิปก่อน เดี๋ยวโดนด่า คนไหนไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะจ๊ะ คือมันก็มีอยู่คนที่ไม่ชอบฟังเพลงไม่ชอบร้องเพลง แต่เรานี่มีดนตรีในหัวใจ พวกรักการปลูก ส่วนมากร้องเพลงเพราะ ได้ชมตัวเองนะ สังเกตได้เลย อันนี้ก็เหลืออยู่แค่นี้แหละ เห็นป่ะ คณะฮ่องกง มัน อันนี้เดี๋ยวก่อนอันนี้แยกออกมาแล้วนะของคุณหน่อยนะบ้านไร่ของพยอมนะนี่แยกมานะอันนี้แยกจากต้นนี้ผักกูดของคุณหน่อยบ้านไร่ของพยอมเห็นป่ะ นี่เราแยกมาแล้วแต่เราไม่ได้ทำวิธีแยกให้เราแยกกอเขาออกมาไง แต่เราก็คือแค่แยกเขาจับมีกอถอนออกมาแล้วก็แยกออกมาแค่นั้นเองไม่ยาก อันนี้ก็น้ำหมักกากถั่วเหลืองที่เราเอามาแบ่งใส่ตรงนี้แล้วก็ทำให้ น้องหนวดของเพ่เป็นไงจ๊ะ ที่เราตัดแต่งไปใช่ไหมอีกช่องหนึ่งลงอีกช่องหนึ่งตัดแต่ง แล้วก็เอาไปปักชำแบบควบแน่นนี่เขาแตกใหม่ เราจับน้องหนวดมามัดไว้ใครสนใจหมอนนอกมาแบบที่ช่องเดโชสุกิน ไปซื้อติดต่อบอนสีไม้ด่างที่ช่องเดโชสุอินหรือเพจเกษตรมัมมรีเขาตาเที่ยงนครพนม ไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นด้วยนะจ๊ะนี่คือหม่อนไต้หวันสตรอเบอรี่ที่เราดูแลอย่างดีมาก เพราะ อร่อยลูกเขาจะยาวๆและอร่อยมาก แล้วนี่ เห็นไหม ที่เราตัดแต่งกิ่งไป แล้วลงอีกช่องนึงนะช่องต้อมชดาปลูกผักสวนครัวนะ มีหลายช่องก็อย่างนี้แหละ พวกช่องเกษตรช่องปลูกผักทำไปเถอะลงไปเถอะรัวๆไปไม่ต้องไปสนใจอะไรเลยทั้งสิ้นขอให้ลงคลิปรัวๆ อันนี้เห็นเขาแตกยอดออกมาไหม เห็นป่ะเห็นแบบนี้นะที่ตัดกิ่งปักชำไว้อย่าดีใจนะ อย่าเพิ่งดีใจนะ เพราะว่าโอกาสรอดชีวิต ของเขาน้อยบอกเลย เพราะเราทำหลายรอบแล้วไม่ค่อยติด ครั้งนี้ก็รอดูอีกสักพักหนึ่งนะจ๊ะ ส่วนแก้วพวกเนี้ยเป็นไรเนี่ยเหี่ยวแห้งกันหมดเลย โอ้ยไอ้พวกที่ตัดปักชำไปตอนนั้นเดี๋ยวก่อน ที่เราตัดยอดมะนาวไปร่วงหมดอะที่เป็นยอดมะนาวอ่อน อันนี้เอามากิ่งปักชำแบบควบแน่นใหม่พวกมะนาวแป้นดกพิเศษนะ นี่ ส่วนพวกนี้ที่เป็นตะกร้าที่เรา หมักด้วย ด้านล่างนี่จะเป็น เปลือกกล้วยย่อยสลายแล้ว พอย่อยสลายแล้วยุบหมดเลยเห็นป่ะ ยุบหมดเลย ยุบเร็วมาก หอมก็เอาตัดหัวมาที่เราทำคลิปไปที่ปลูกหอมกินเอง เอ็นหาแสงกันหมดเลยเนี่ย นี่ก็เหมือนกันเราจะได้ผักกูดของคุณหน่อย บ้านไร่วังพยอมคุณหน่อยขายต้นไม้ด้วยไปซื้อต้นไม้ที่ช่อง บ้านไร่วังพยอมได้นะจ๊ะทุกๆคน นี่เป็นความภูมิใจมากเลยเดี๋ยวเราจะบอกอะไรให้เนี่ยเห็นป่ะ เห็นไหมว่า เราจะพูดเสมอว่าพืชผักเมล็ดพันธุ์ทุกสิ่งทุกอย่างถ้ามีความสมบูรณ์นะ ถ้ามีความสมบูรณ์แล้วดินไม่เป็นกรดเป็นด่างหรือเค็มเปรี้ยวจนเกินไป แค่โรยมันก็งอก เห็นไหมเนี่ยอันนี้คือผักชีของช่องแม่บีปลูกผักนะนี่เรามาโรยไว้อีกนะ ก็ให้ทุกคนดูนะ ทำไมจะต้องไปทุบไปบ่มไปแช่น้ำอ่ะ ไม่ต้องถ้ามันดีจริงเมล็ดพันธุ์สมบูรณ์ดีจริงแค่โรยหว่านเดี๋ยวมันก็งอก ทุกสิ่งทุกอย่างอะถ้าเป็นเมล็ดพันธุ์ที่แบบว่าสมบูรณ์นะ สมบูรณ์ ถ้าเขาแบบ คือ เอามาขายเราเนี่ย แล้วถ้าเมล็ดพันธุ์สมบูรณ์ไม่ต้องไปทำอะไรหรอก ไม่ค่อยทำอะไรอะแค่โรยๆหวานๆเห็นป่ะ เดี๋ยวเขาก็งอก เว้นแต่ว่าบ้านใครดินเป็นกรดเกินด่างเกิน เปรี้ยวเกินเค็มเกินมันก็ไม่งอก มันอาจจะงอกออกมาก็ได้แต่ทีนี้ มันจะโตช้าแคะแกร็นสิใช่ไหม ทะเลาะกับผักชีมานานมากนะนี่ไปดูช่องแม่บีปลูกผักใครสนใจกระท่อมไปติดต่อซื้อขายที่ช่องแม่บีปลูกผักได้นะจ๊ะทุกคน เนี่ยให้ดูไว้ว่าความสมบูรณ์ของเมล็ดพันธุ์ผักชี ของเรามีอยู่ปีหนึ่งปีแรกเลยก่อนที่มาทำช่องเนี่ย ซื้อมาแล้วหว่านไปหลังบ้านอ่ะหว่านไปหลังบ้านนะ แค่หวานมันขึ้นมาต้นแบบใหญ่แข็งแรงมากเลยนะ ใหญ่และแข็งแรงด้วยนะต้นผักชีอ่ะ หลังจากนั้นโอ้โห ปลูกแทบตายก็ไม่ขึ้นซื้อมาหมดไม่รู้กี่ซองเราก็บ่นๆอยู่ในคลิปแหละ เราถึงบอกต้องมีการตรวจสอบนะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจำเป็นต้องไปตรวจสอบ เพราะว่าไม่ใช่มีเราคนเดียวที่ปลูกผักชีไม่ขึ้นนะในช่วงระหว่างที่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ต้องมีการตรวจสอบนะ คนก็เสียเงินซื้อไปแล้วอ่ะใช่ป่ะ อย่ามาทำแบบนี้ อย่าเอาของแบบว่าเสื่อมคุณภาพด้อยคุณภาพมาขายเข้าใจป่ะ ไม่ได้ ทำมาหากินแบบสุจริต ดูแลลูกค้าให้ดี จำเป็นต้องมีการตรวจ สอบคุณภาพสินค้าของตัวเอง นี่ ของเราก็เหลือบ่นแล้วบ่นซะแล้วพอละเลิกไม่บ่นแล้วนะ อันนี้ของน้องบีเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะทำเพาะแยกออกมาไว้ทำเมล็ดพันธุ์ขยายต่อ เพราะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์แน่นอน เห็นป่ะนี่เขาก็งอกเขาก็ขึ้น อันนี้หอมแย้ไหนหอมแย้อยู่ไหนวะ อันนี้หอมแย้แม่บีนี่ ที่เราเอาหอมแย้มาโรยไว้เนี่ยใช่ อันนี้หอมแย้ หอมแย้เอาเมล็ดพันธุ์หอมแย้น้องบีมาโรย โรยเอาเมล็ดพันธุ์โรยสิ โรยถ้าแข็งแรงขึ้นเองอ่ะไม่ต้องไปทำอะไร เขาขึ้นมาดูแลเขา ดินผสมกับ มะพร้าวสับเท่านั้นเอง วัสดุปลูก จริงๆช่วงนี้หอยมันน่าจะไอ้นี่แล้วเนาะ หอยมันน่าจะแบบ จำศีลกันได้แล้วกี้เดินไปหลังบ้านรดน้ำต้นไม้ยังเจอหอยพี่หอยเขาอยู่เลย เดี๋ยวเราจะต้อง แถวๆนี้นะเดี๋ยวจะต้อง ปรุงดินใหม่นะเนี่ย ปลูกอะไรก็ไม่ค่อยงามเท่าไหร่น้อง อันนี้เอาอะไรมาโรยมั่งก็ไม่รู้ <laughs> อ๋อมีขึ้นช่ายมีอะไรนะเมล็ดพันธุ์ฟูหมักของคุณณัฐวุฒินวลจันทร์ เนี่ยมันด้านนี้มันอยู่ในใต้หลังคาเนี่ยมันจะงามได้ไง เห็นป่ะ แต่มันก็ยังโดนแสงรำไรเดี๋ยวตะกร้าพวกเนี้ย เดี๋ยวเราจะปลูก เคล พวกคะน้าในก็อีกแล้ว <laughs> มันอยู่ในโซนนี้มันจะงามเนี่ยฮะ ก็ลองดู ไม่ลองไม่รู้ นี่นะ อันนี้ของมีนาชาแนลนะจ๊ะ อันนี้ของน้องมีนาชาแนล เสียงน่ารักเชียวอันนี้ ว่านงาช้าง ว่านงาช้าง สงสัยต้องอาบแดดใช่ไหมเนี่ยอยู่ในหม่องนี้ไม่ค่อยจะโตเท่าไหร่ เดี๋ยวไอ้นี่กระชายเดี๋ยวถ้าเขาโสมๆแล้วคือลงหัวเราก็จะถอนออกแล้วจะเอาตะกร้ามาใช้ละ เอาตะกร้าเอาไม่ใช่ตะกร้าเอาฝาชีเนี่ยปลูกผักในฝาชี ฝาชีมันหลายคนอาจจะเข้าใจผิดนะว่า น้ำออกหมด น้ำไหลออกไม่จริงไม่จริง แน่น แน่นต้องหาอะไรจริงๆเจาะก้นเขาเนี่ยจะดีที่สุดเลยฝาชีเนี่ย เจาะก้นเขา หาอะไรมารอง ไม่งั้นน่ะน้ำระบายยากทดลองปลูกแล้ว มันไม่งาม สังเกตแล้วว่าดินแน่น ต้องหา เปิดช่อง ให้เขา ให้น้ำไหลผ่านสะดวกสะดวก แล้วก็อัดน้ำหมักต่างๆไปเพื่อให้ดินร่วนซุย คือปลูกผักสวนครัวต้องคอยสังเกตพืชผักของตัวเองนะ บางคนบอกว่ามาถามว่าทำไมไม่งามไอเราก็ไม่รู้ว่า เขาปลูกยังไงปลูกใต้หลังคาไหม โดนแดดไหม อยู่ตรงไหนอยู่มองไหน หรือปลูกตรงที่มีสารเคมี หรือปลูกตรงที่ ดินไม่ดี วัสดุปลูกไม่ดีเราตอบไม่ได้จริงๆเวลาเขาถามอะไรตอบไม่ได้ เพราะไม่เห็นไง คำถามที่เราไม่เห็นแล้ว YouTube มันวางไอ้นั่นไม่ได้ด้วย มันวางภาพเพิ่มอะไรไม่ได้เนาะ พี่ YouTube นี่ก็เพี้ยนๆนี่แม่บีปลูกผัก ขมิ้นขาวอันนี้พูดถูกแล้วนะน้องบีพี่พูดถูกแล้วนะนี่ขมิ้นขาว <laughs> ขมิ้นขาว ยัง หามองไม่ลงเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวจะเอาลงเนี่ย เบียดเอาลงตรงฝาชีเนี่ย อะไรที่มันเป็นดินแน่นๆนะเหมาะที่จะปัดตัดนู่นตัดนี่มาปักชำนะเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ย เหมาะที่จะตัดนู่นตัดนี่มาปักชำเพราะว่า ตัดกิ่งอะไรก็ได้กิ่งที่ตัดปักชำเนี่ยมันต้องใช้ดินแน่นๆรากถึงจะเดินรากถึงจะงอก เนี่ยเหมาะกดเข้าไปในดินแน่นนะเนี่ย ไอเนี่ยตัดเอามาทิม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 ไว้พี่หนุ่ยให้มา ไม่ต้องไปแช่น้ำมาแต่ตัดทิมทิมไว้ ตะไคร้ อันนี้น่าจะเป็นสลัดของน้องยานะ อันเนี้ย น่าจะเป็นสลัดอะไรสักอย่างหนึ่ง เนี่ย เห็นป่ะมันไม่ดี ไอเนี่ยไม่ดีนะไอเมจิกเนี่ย permanent เนี่ย เห็นไหม เอาของไม่ดีเอาของเสื่อมคุณภาพมาขาย permanent แปลว่าถาวรติดทนนานเข้าใจป่ะ permanent น่ะ ไว้บอร์ดนี่ลบได้เลย เขียนแล้วลบได้ใช่พวกเมจิก แต่ทีนี้มัน อย่าให้พูดเลย พูดแล้วโมโห แล้วราคานะเมจิก permanent กับไวท์บอร์ดมันคนละราคากันนะจ๊ะ permanent นี่มันจะราคาแพงกว่าไวท์บอร์ดนะ แล้วมาขายพอขายเอามาขายแล้วคุณภาพต่ำเสื่อมคุณภาพอะไรแบบนี้ แย่มาก ใครที่มี ลองไปสุ่มตรวจดูบ้าง การเรียน marketing ของเรามันก็ดีตรงนี้แหละ มันทำให้เรารู้ อะไรแบบหลายๆอย่าง เกี่ยวกับการตลาด สินค้าอุปโภคบริโภคอะไรต่างๆแบบนี้นะมันจะทำให้เราได้แบบ รู้ พวกกลยุทธ์ทางการตลาด Market Share อะไรเงี้ยมันทำให้ บางทีซื้อของมาแล้วมัน ไม่ได้คุณภาพอ่ะ คือบางครั้งนะเครื่องใช้ไฟฟ้าเห็นป่ะ บ่นเดี๋ยวบ่นก่อน เครื่องใช้ไฟฟ้า สายไฟฟ้าสายชาร์จอะไรก็แล้วแต่ที่เห็นข่าวไหม ผลิตออกมาโดย ไม่มีคุณภาพออกมาได้ยังไง มันเป็นอันตราย ต่อผู้บริโภค แล้วถ้าไปเจอเหตุการณ์ที่แบบว่าสายชาร์จช็อตไหม้ครอบครัวตัวเองมันจะเป็นยังไง นึกถึง เวลาจะทำอะไรให้นึกถึงครอบครัวตัวเองด้วย เข้าใจใช่ไหม ผู้ผลิตสินค้าทุกคน อันนี้ฝากเลย ให้นึกถึงว่ามันจะมีผลกระทบไปกับครอบครัวตัวเองด้วยนะ ทำอะไรให้มันแบบว่า ซื่อสัตย์ ต่อลูกค้า รับผิดชอบ ต่อผู้บริโภค คือมีความรับผิดชอบอะในการผลิตสินค้าทุกชนิดไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ จริงใจดิ จริงใจในการผลิตสินค้า แพร่มป่ะแพร่มบ่นแพร่มอย่างเงี้ย บางทีเห็นแล้วมันโมโหนะ ซื้อของมาบางทีมัน ราคาเต็มเลยราคาเต็มเลยแต่คุณภาพห่วยแตกมากเลย สวัสดีคุณแอฟบูธนวลจันทร์ <laughs> สวัสดีน้องหนวด เลิกบ่นแล้วไม่บ่นก็ได้ สวัสดีน้องหนวด นี่มะเขือม่วงยักษ์ของน้องหนวดที่เราตัดแต่งกิ่งไปถ้าใครจำได้ตัดจนกุดหมดเลย นะจ๊ะ ถ้าใครจำได้ว่า เราตัดแต่งกิ่งมะเขือม่วงยักษ์ของน้องหนวดไป ก็จะรู้ว่านี่คือที่เขาแตกออกมาใหม่นะจ๊ะนี่ไงนี่ที่แตกออกมาใหม่นะ อันนี้หนานเฉาเวย อ่ะ ใครก็แล้วแต่ที่เป็นเบาหวานให้กินวันละยอดวันละยอดนะฟังนะ ดูปากชฎานะจ๊ะวันละยอด อย่าไปตะบี้ตะบันกินดิ นะจ๊ะทุกคน คือ กินให้มันพอดี บางคนบอกโอ๊ยกินมากๆเป็น โรคไตไตทำหาก็กินพอดีสิ จะไปตะบี้ตะบันกินทำไมเยอะแยะก็เหมือนยานั่นแหละ จะไปกินเกินโดสที่หมอสั่งดิ อันนี้สมุนไพรมันก็เป็นทางเลือกอะ เข้าใจใช่ป่ะ ถ้าอยากจะกินสมุนไพรให้ถูกต้องไปที่อภัยภูเบศรนะจ๊ะ ไปที่อภัยภูเบศร เนี่ยเอาไปขยำขยำได้ไล่แมลงได้ต้นไหนดีจ๊ะ ใส่มาเนี่ยต้นเนี้ยน้องหนวดเนี่ยอ่ะ นี่ กินอร่อยนะ มะเขือม่วงยักษ์ชฎาพร <laughs> น้องโอนบอกว่า ถ้าไม่รู้จักถ้าอยู่กับพี่ต้อมนี้ให้ตั้งชื่อทุเรียนชฎาพร มะเขือชฎาพร งามเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะตัดใบไปกินเอาไปผัดเนี่ยอร่อยเนี่ยใบผัดไปกินอยู่กับขิงนะจ๊ะคุณณัฐวุฒินวลจันทร์แล้วมีมะนาวนี่เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นป่ะตั้งแต่เดือน8เห็นป่ะ ให้ดูอีกนะว่า เมจิกที่เป็น permanent น่ะมันจะเป็นแบบนี้ มันจะติดอยู่ทนนานแบบนี้ เห็นไหม permanent คือถาวรไง ติดทนนานเข้าใจป่ะ มันต้องแบบนี้แบบนี้ ต้องยกตัวอย่างเอ้านี่ชฎาพรนี่มะนาว แป้นชฎาพรนั่นเนี่ยที่ตัดกิ่งมานั่นเนี่ยมาทิ่มทิ่มไว้เนี่ยตัดยอดมาทิ่มไว้นั่นเนี่ย เนี่ยติดรากแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวเอานี้ก่อนอ่ะสาบเสือก็มีนะสาบเสือ เอาไว้ไล่แมลงได้ เดี๋ยวถอนออกก่อน นี่ ลามมานี่เลย นี่ของแม่บีปลูกผักเหมือนกันหอมแย้ แล้วก็เอาผักชีมาโรยไว้ด้วยนิดๆหน่อยๆเห็นเปล่าเห็นไหม เห็นไหม หมดแล้ว โรยจนหมดแล้วผักชีแม่บีปลูกผัก เนี่ยมันก็ขึ้นมาอย่างเงี้ย เนี่ยดูดิ ถ้าเกิดมันสมบูรณ์มันก็จะขึ้นจะงอกมาเอง มีผักชีกับหอมแย้ปนกัน มีไอ้นี่ด้วย <laughs> ไอ้เมล็ดพันธุ์ฟูหมักของคุณณัฐวุฒินวลจันทร์ ขึ้นมาเยอะนะเนี่ยดูสังเกตเดี๋ยวก่อนเมล็ดพันธุ์ฟูหมักของคุณณัฐวุฒิเนี่ยเห็นป่ะเต็มเลย นี่เห็นไหม เห็นป่ะ ขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนี่ งามมะ เนี่ย นี่เยอะแยะตะแปะเป็นลมไปหมดแล้ว อันนี้จริงจูฉายนะดูซิแตกกอดียางเดี๋ยวจะได้ขยับขยายไปที่อื่นมั่ง จริงจูฉายนี่กินดีนะจะบอกให้ อันนี้ยอดของ ที่เราตัดปักชำยี่หร่าเด็ดยอดปักชำติดนะ หลายคนยังไม่รู้นะเนี่ยเด็ดยอดมาเนี่ยเด็ดยอดเข้ามาเนี่ย เนี่ยเด็ดอย่างเงี้ย เอาไปกินจิ้มไปเลย เนี่ยอย่างเงี้ย เอาใบเด็ดใบไปกินไงเด็ดใบไปกิน เอาใบไปกินก่อนอ่ะ เดี๋ยวก่อนเอาใบออกก่อน <laughs> เอ๊ยยังไง เนี่ยเอาใบออกไปก่อนเนี่ย แล้วก็ยอดเขาแค่เนี้ย จิ้มลงดิน เดี๋ยวเราก็จะได้อีกต้นหนึ่งเห็นไหม ง่ายๆปลูกอะไรให้มันง่ายๆเนี่ยเห็นเมล็ดพันธุ์ฟูหมักไหม เห็นป่ะเนี่ยถ้าเก็บไม่ทันร่วงหมดอ่ะ เห็นป่ะ อุ้ยวนรอบเลยดีกว่าฮะ พาชมสวนรอบเลย มะเขือเปราะ อ่ะวนมานี่อ่ะสวัสดีสาวน้อยสาวน้อย เดี๋ยวว่างเมื่อไหร่ก็ลงคลิปนะจ๊ะ ธุระเยอะนะสาวน้อยน้อยทำสวน ติดดอกติดฝักแล้วนะจ๊ะ นี่กระเจี๊ยบขาว กระเจี๊ยบขาวนะจ๊ะ นี่อันนี้นั่นไงเห็นไหม เนี่ย ดู อันนี้ของน้องเมวดีที่เราตัดกิ่งปักชำนะชบาใบเปิ้ล แล้วดูทำอะไรเนี่ยทำอะไร ทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อน ไปนี่ ได้จับกินซะหรอก เอาหม่องนี้ก่อนละกันนี่ใจดีนะนี่ใจดีนะ เนี่ยหม่องนู้นน่ะเห็นป่ะเขาชอบกินเอาไป อุ้ยหัวแตกไหมจ๊ะ <laughs> อุ้ยเดี๋ยวดูนี่กันดูมะกอกฝรั่งก่อนอุ้ยแตกว่าสวยงามที่เราตัดแต่งทำสาวไปนะดี อะไรอีกเดี๋ยว อันนี้หอมหอม เนี่ยต้นหอมหอมนวลนะ หอมนวล นี่ อันนี้ เป็น เมจิกที่ น่าจะ อันนี้อันดีมันมีส่วนมันผสมปนเปกันมาหรือเปล่าไม่รู้นะ เมจิกบางอัน บาง นี่เดี๋ยวรอดูอันนี้นะอันนี้อันใหม่นะเนี่ยเมจิก เมจิก permanent นี่หอมนวลต้นหอม รอลุ้นรอลุ้น อุ้ยน้อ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 ยแข็งแรงมากนะน้อย สาวน้อยของพี่นี่ ถือว่าโอเคนะ นี่ เดี๋ยวก่อนอันนี้เอากัน อ้อยดำอ้อยดำ อ้อยดำ อ้อยดำของน้อยทำสวน อุ้ย นี่ ทำไมมีมะเขือสองแบบ เปล่าหรอก มะเขืออยู่นี่มะเขือออกจากตรงนี้ โผล่มาจากตะกร้าเนี่ย เห็นป่ะ ธรรมชาติของเขาอ่ะ สรรหาที่จะเอาชีวิตรอด โอ้ยเหนื่อยพอแล้วแค่นี้ ของศิริรัตน์อังกฤษการ์เด้นเนี่ยตัดทำสาวแล้วเนี่ยเก็บเสร็จแล้วก็ตัดทำสาวเอาน้ำมงน้ำหมักมาสาดไปเดี๋ยวก็จะงอกมาใหม่แตกมาใหม่สวยงามเลย เดี๋ยวเก็บเมล็ดพันธุ์ฟูหมักของคุณณัฐวุฒิก่อนดีกว่า ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาในช่องเรานะจ๊ะทุกคน นะ ขยันลงคลิปมันไปเรื่อยๆไม่มีอะไรมากหรอกพวกเราอ่ะทำกันไปเรื่อยๆอยู่อย่างนี้แหละ มันเริ่มจะมีอะไรดีขึ้นดีขึ้นและการ ปรับปรุงแก้ไขแพลตฟอร์มต่างๆ ตอนนี้มันยุคที่มีการแข่งขันค่อนข้างสูงทีเดียว เข้าใจป่ะแล้วที่สำคัญพวกเราต้องตามให้ทันเทคโนโลยีด้วยนะ ถ่ายเองกับมือดีปลอดภัยเห็นไหม ถ่ายเองกับมือเลยปลอดภัย เจาะกลุ่มปลูกผัก ทำกลุ่มเจาะกลุ่มดีที่สุด ทำไปเรื่อยๆพวกเราเนี่ย เอาเป็นว่าลงคลิปไปเพื่อ ให้คนรักการปลูก ดู แค่นั้นแหละ พอแล้ว ไม่ต้องสนใจยอดวิว เพราะ ให้สังเกตพวกเรานะพวกกลุ่มปลูกผักเนี่ย คือลงคลิปไปเฉยๆอ่ะ ถ้ายิ่งลงแบบรัวๆรัวๆสังเกตไหมว่ายอดซับมันจะตามมาเอง ไม่ต้องไปขอใครไม่ต้องไปตามใครไม่ต้องไปอะไรใดๆทั้งสิ้น ยอดซับตามมาเองโดยอัตโนมัติ อย่างช่องที่เราทำมานะ เปิดแบบเงียบๆเงียบๆลงคลิปไปเงียบๆย้อนกลับไปดูดิ พอย้อนกลับไปดูช่องตัวเองตกใจเหมือนกัน นั่นคือซับคุณภาพทั้งนั้นเลยที่ติดตามเราอะ นั่นน่ะที่คือคนรักการปลูกผักมาติดตามแล้วไม่ได้มาขอแลกซับด้วยนะ ตั้ง 400-500 ซับ นั่นน่ะเป็นซับที่แบบโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะเราเป็นช่องเจาะกลุ่มปลูกผักไงทำคอนเทนต์แบบ เจาะกลุ่มของพวกเรานี่แหละ มันจะทำให้เราไม่เหนื่อย แต่มีข้อแม้ว่าต้องลงคลิปบ่อยๆ ถี่ๆนะจ๊ะ ใครไม่อยากเหนื่อยก็แอบแอบทำช่องอะแล้วก็ลงคลิปไปแบบรัวๆรัวๆเลย ลงไปเลย ทำอย่างนั้นนะไม่เหนื่อยเลยจริงๆทำให้คนที่รักการปลูกมาดู ถ่ายแนวนอนด้วยนะจ๊ะถ่ายแนวนอนเอาลง playlist ไป แล้วก็ ทำคลิปสั้นสลับคลิปยาวเข้าไปเนี่ยถ่ายไปเนี่ยพาชมสวนพาทัวร์สวนของเราเนี่ย ไปเลย รอบๆนะโอ้ยโม้นานแล้ว ลาจำลาแม่ดอกฟ้าขวัญใจคนจนพี่ทนมันมองครองเศร้า รักเราต้องห่างกัน ไปแล้ว ลาละเด้อ ทำงานต่องานเยอะแค่นี้นะ